ถ้าเกิดเกลียดใครเนี่ยให้พาไปเล่นถั่วมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เกลียดใครก็ให้พาไปถั่วไม่ต้องพามันไปฆ่าพามันไปถั่วพอมีข้ามคืนก็มีรถกระบะกันเป็นคันๆมันร้ายแรงมันไวคืนนึงก็เอาหมดกันสิบสิบล้านก็ยังมีนะ
ความคิดของคนเล่นก็คิดว่าตัวเองหยิบไม่โดนแน่มีตั้งสี่หลุมอ่ะ
ใช่
พี่บอยทำอะไรพี่
นั่ง test ไฮโลอยู่
เออพี่บอยผมถามเลยดิเห็นแต่คนเล่นเขาพูดกันนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเกลียดใครเนี่ยให้พาไปเล่นถั่วมันขนาดนั้นเลยเหรอมันต่างจากไฮโลไงพี่
โอ้มันต่างแต่ถั่วนี่พี่ค่อยรู้นะเพราะพี่ไม่เล่นวัดดวงส่วนมากถั่วนี่ต้องเล่นวัดดวง
มัน อ่านี่อยู่ปรมาจารย์
นี่ต้องถาม
บรมาจารย์ถั่วอ่ะพี่แล้วมันมีไหมคนที่ไม่มีอะไรเลยแล้วไปเล่นถั่วเกิดอย่างเงี้ย
โอ้มีเยอะแยะไป
โอ้เยอะแยะ
มีข้ามคืนก็มีรถกระบะกันเป็นคันๆ
หรอ
กินกันทีเป็นล้าน
อืม
รวยก็รวยข้ามคืน
ๆถูกต้อง
จากเสียก็กลายเป็นคนยาจก
ยาจก ข้ามคืนเหมือนกัน
มันไว
โอ้โห
โอ้ย
ต้องเจ้าของโรงงานนี่โรงงานใหญ่ๆยังเอาเข้าไปอยู่ในถ้วยได้เลย
ใช่
มันเล้าใจยังไงวะพี่มันเล้าใจต่างไฮโลยังไงอะทำไม
คือมันเร็วรวดเร็วแล้วมันได้เงินง่ายหยิบเงินเห็นเงินเลย
เพราะ แล้วความคิดของคนเล่นก็คิดว่าตัวเองหยิบไม่โดนแน่มีตั้งสี่หลุมอ่ะ
สี่ช่องอะหยิบ
ใช่
เออ
หนึ่ง
มันมีตั้งสี่หลุมอ่ะมีโอกาสที่จะไม่โดนเยอะ
อืม นี่หยิบหนึ่งมึงเรียบร้อยแล้วทีนี้
น่ะ
อ่า
สี่กับสี่เป็นแปดสี่กับสี่เป็นบวกกันได้แปดแปด
อย่างนี้โดนเหรอ อ๋อ
อืม
บวกห้าเป็น13
อ่า
13หารออกสี่สี่สาม12เหลือเศษหนึ่ง
เหลือเศษหนึ่ง
นี่หยิบหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ก็โดนแล้ว
อืมก็โดนเนี่ย
ทีนี้คุณต้องหยิบอีกสามทีนะถึงจะเท่าทุน
ถึงห้ามโดน
โอ
มันเป็นโอ้โหมันนอน
้ การกติกาการเล่นมันคือยังไงอ่ะผมถามในฐานะที่ผมไม่รู้เลยนะ
อะไรพี่แค่
เขาเรียกเอาเต๋าเขย่าปั้งมาไปหารสี่เศษเท่าไหร่ก็แทงตัวนั้นแ
ให้ดู ใช่
อ๋อ
ต่ช่องของมันนี่จะมีสี่ช่องถ้าเกิดเป็นพวกสากลเล่นมันจะคิดเป็นสีเนาะ
ที่ช่อง สีขาว
อ่า
อ่าขาวหนึ่ง
ขาวคือหนึ่ง
อ่า
อ่า
เขียวคือสอง เหลืองคือสามแดงคือสี่
คือหนึ่งสองสามสี่
อ่าเนี่ย
เอาง่ายๆอ่ะให้ใจง่ายๆหนึ่งสอง
อ่า
อ่ะ
สี่
แต่
ผมต้องแทง
เขย่า
ราคามันจ่ายได้เสียเหมือนสามต่ำเลยนะ
สามต่ำสามต่อ
เนี่ย
โอ้คือได้ก็ได้ไปเลยเสียก็เสีย
อ่า
ใช่
สามต่ำ
สมมติ
มันเขย่าไปปั้งแบบเนี้ย
อ่า
อ่ะการ
เปิดมา
อ่ะ
ตองสามอย่างนี้
ต้องสามเก้าแต้ม
นี่เท่าไหร่
ก็หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งก็ช่องหนึ่ง
ใช่
อ่ะอย่างนี้ผมก็มีโอกาสเกิดเลยพี่
อ่า
ใช่เพราะมันมีสี่ช่อง
หมายความว่าอะไรนะอ่ะสมมุติผม จับช่องไหนก็ได้สามช่องเนี่ยผมก็ไม่โดน
ใช่
ใช่
สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้
ใช่
อ่ะ
อืม
อ่ะพี่ลองเขย่ามา อันนี้ผมไม่เป็นเลยนะอ่ะผมหยิบสาม
อ่า
อ่า
หยิบสามเปิด
หยิบสามมา50,000
กินไปทีนี้เพราะว่ามันออกหกสี่สอง12แต้ม
อ้าวอย่างนี้ก็เกิดดิอย่างนี้ก็ได้ตังค์ง่ายดิพี่
อ่า
ได้ง่ายแต่เวลาโดนขึ้นมาแล้วมันสามต่อ
สมมุติผมหยิบ50,000ได้ก็ได้ 50,000 เหรอ
อ่าหยิบ 50,000นี่
ถูกต้อง
อ่าแล้วเสียเท่าไหร่
อันนี้สอง
เสีย 200,000
200,000
ครอบไว้อ่ะ
ชิบหายแล้ว
สมมติอ่ะตอนนี้หยิบอะไร
หยิบเบอร์สอง
อ่ะเบอร์สอง
มันจะไม่โดนไม่ซวยผมหรอกมั้ง
อย่างนี้มัน11แต้มออกสาม
อ่า เอออย่างนี้ก็ง่ายไป
ออกสาม
ง่าย
ง่ายอ่ะ
แต่อย่าลืมว่าถ้าออกเบอร์สามเนี่ยเราหยิบเบอร์สามเนี่ยเราต้องหยิบอีกสามต่อไม่ให้พลาดนะถึงจะได้ทุนคืน
ใช่
อ๋อต้องเออว่ะ
ง่ายแต่ชิบหายหลายคนแล้ว
พลาด
อ่ะ
อืม
คำว่าง่าย
ไม่
เหมือน
เนี่ยคิดง่ายๆ
มันมีเหตุการณ์ยังไงไหมพี่
เหมือนอะไรนะหยุดบางแค
เชื่อไหมว่าผีเนี่ยเป็นคนคนเป็นผีเนี่ยพี่ไปเล่นที่บ่อนแถวบางแคเนี่ยนะเล่นเนี่ยเชื่อไหมเองรู้ไหมเองว่าคนใบ้พูดได้ไหม
ไม่ได้ดิพี่
ฮะ
ไม่ได้ดิ
ไม่เชื่อพี่เจอกับตัวแล้ว
ทำไม
แตก11ทีอ่ะเอสแอเลย
มันพูดว่าอะไรนะ
เอสแอ
เอสแน่
คือ11ทีหยิบไม่โดน
โดน11ทีเลยดิ
โดน 11ทีอ่ะ
มันไม่เชื่อไงมันบอกว่าอยากรู้ว่าจะ
เออมันไม่เชื่อไง
คนใบ้พูดได้
โดนไหม
ก็คนใบ้อ่ะจะพูดไม่ได้มันพูดเอ็นแน่
ใช่ เอสแอ เอสแอ
11ทีพอเขย่ามาปั้งใช่ไหม
อืม
มันคว้าเบอร์3ถูกเบอร์3มันคว้าเบอร์1ถูกเบอร์1
โดน
อ่า
โดน11ทีติดอ่ะ
ไอเหตุการณ์วันนั้นมัน
ไอ้ที่จะซวยขนาดไหนวะ
เออมันซวย
เหตุการณ์วันนั้นมันย้ำเบอร์3
อ่า
จำได้เลยมันย้ำเบอร์มันกินเบอร์3 11ทีโดน11 ทีติดเลย
อืม คนใบ้นะ
คนใบ้พูดได้อะ
อันนี้เรื่องจริงนะคนใบ้มันพูด
เรื่องจริงๆเลย
11 ที
ได้เลย
ไม่ใช่ว่าเรื่องล้อเล่นนะมันเป็นเรื่องจริงแล้วมันโดนจริงๆมันโดน
แล้วคนใบ้พูดได้เลย
ใช่เอสแอ
เอสแอ
<laughs> เสย
คือว่า
โอ้สี่ช่อง
สี่ช่อง
มัน 13
11ที
11ทีแม่งออก11ทีแล้วมันก็
มันออก6 4 เอียว
ชิบหายแล้ว
พอมันขายหน้าเต๋าพอตาต่อไปมันก็ออก5 4 2เนี่ยก็ 3อีกแล้วทีนี้ก็6
อ่า
3 2คือพวกเล่นเนี่ยมันจะรู้มากไงนึกออกป่ะเขาเรียกว่าตัด
แล้ว แล้ว
ถั่วเดินแล้วไอ้ใบมันโดน11ทีมันไม่เอสแอก็ให้มันรู้ไป
เหี้ย
ไอ้ใบโดน11 ทีไม่รู้อ่ะแม่งโดน11ทีเอสแอเลยอ่ะไม่รู้อ่ะไอ้ใบอ่ะ
โอ้ อะไร
โอ้โหแม่ง
โอ้ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้นะ
น่าอันตรายเขาเรียกถั่ว
ถั่ว เออ
แล้วก็เอาแต้มเนี่ยออกมาหาร
อืม
เอาหาร4แล้วก็เหลือเศษก็คือตัวนั้นเลย
อ่า
ตรงตัวเลยเหลือเศษเนี่ยอย่างนี้6แต้มหารออก4ก็เหลือ2ก็ตรงตัว
อ๋อ
เหลือเศษ2
อืม
ที่มาเขาบอกว่าเกลียดใครเนี่ยให้พาไปเล่นถั่วก็คืออย่างนี้ใช่ไหมพี่
แน่นอนมันแน่นอนอยู่แล้วคืนนึงก็หมดกันสิบสิบล้านก็ยังมีนะเบอร์ใหญ่นะเราไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาเรารู้อยู่คนเล่นต้องรู้
อืม
คนดังคนอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะมี
คนดังมีหมดคนดังเล่นหมดชอบนักการเมืองเรียบร้อยเล่นหมด
วันนี้ได้มีโอกาสอยู่กับพี่บอยเนี่ยแล้วก็เพื่อนพี่บอยนะครับมาเล่นที่ร้านเชี่ยวชาญเรื่องถั่วก็เลยนึกเรื่องนี้ขึ้นได้ก็เลยถามหน่อยแล้วกัน
ใช่ ใช่ เกลียดใครก็ให้พาไปถั่วไม่ต้องพามันไปฆ่า
อืม
พามันไปถั่วพอ
เออ